สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะกลับมาพบกันในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักนะคะของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นกัน ชาวราศีตุลใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันเนาะเรื่องราวอยู่ประจำวันที่ เดือนนะคะเอาเป็นเดือนเนาะเดือนมิถุนา66นะคะชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกา ช่องนี้แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยค่ะ เรื่องที่ตรงกับคุณไม่ใช่ดวงส่วนตัว อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรื่องราวตรงนี้สลับกันได้ตลอดเวลาค่ะ ดีรับไปไม่ดีปล่อยผ่าน เพราะไม่ใช่ดวงของคุณอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะแล้วก็อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยก็ถ้าเป็นดวงคู่นะคะคุณคนรักคนคุยคนคบสามีภรรยาเปิดให้คุณกับเขาค่ะ2ดวงนะคะถามได้ทุกคำถามในเวลา 30 นาที 500 บาทค่ะแอดไลน์มาได้เลยนะคะแล้วก็ใครไม่รู้ว่าตัวเองนะคะอยู่ราศีไหนหรืออยากดูรายละเอียดการดูดวงเพิ่มเติมเข้าไปใต้คลิปนี้ค่ะนะคะพลอยแบ่งวันที่ให้หมดแล้วแบ่งอยู่ราคาค่าครูก็อยู่ใต้คลิปนี้ค่ะนะคะ และใครที่อยากเรียนอ่านไพ่กับพลอยนะคะรับสอนอ่านไพ่สอนตัวต่อตัวค่ะไม่ต้องเดินทางมาเนาะสอนแบบวิดีโอคอลคุยกันนะคะก็มาเรียนกันได้นะคะใครอยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่อยากไปทำช่อง TikTok อยากไปทำ YouTube นะคะก็หารายได้ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ใครที่โทรมานะคะรบกวนนะคะไม่ต้องโทรเนาะให้แอดไลน์เท่านั้นนะคะเพราะว่าพลอยดูดวงอยู่จะไม่สามารถรับสายได้จะกดสายทิ้งตลอดเลยหรือว่ากำลังสอนอยู่ก็จะไม่รับสายนะคะก็ยังไงก็แอดไลน์มานะคะถ้าดูดวงอยู่ ทักไลน์มาก็สามารถตอบได้เหมือนกันนะก็จะพิมพ์ตอบไปนะก็ยังไงก็รบกวนไม่ต้องโทรเนาะเพราะว่าไม่สะดวกในการรับสายค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะรูปแบบความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาค่ะของพวกคุณนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยขอดูหน่อยอดีตเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์มาในระดับกลางหรือว่าคบกันมาสร้างสรรค์อะไรร่วมกันมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ความสัมพันธ์มามาหายหายอาจเป็นชาวราศีสิงห์มาเกี่ยวข้องได้ เป็นชาวต่างชาติอายุที่แตกต่างกันนิสัยใจคอที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็หรือว่าระยะทางที่ห่างไกลกันนะความสัมพันธ์มามาหายหายค่ะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้หรือว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่ความต่างกันมันมีมากคุณพยายามปรับค่ะใช้ความดีเข้าลูก ความโกรธก็มีความดีก็มานะคะก็คือพยายามแต่เขาด้วยความที่เขาเป็นไพ่ของสเตรนเป็นราศีเป็นไพ่ของสิงโตนะฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต่างอะสิงโตก็จะยอมได้ชั่วครั้งชั่วคราวหรือจะดีได้ชั่วครั้งชั่วคราวหงุดหงิดขึ้นมาก็ทำอะไรตามใจตัวเองเหมือนกันนะฉะนั้นทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยวนลูปอยู่แบบเดิมธาตุไฟอ๋อไม่ใช่ค่ะธาตุลมมิถุนตุลกุมมาเกี่ยวข้องได้เพราะว่าควีนดาบขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับวนเวียนวนเวียนเจอแต่สิ่งเดิมๆเป็นแต่แบบเดิมๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันกลายเป็นว่าทำให้คุณกลายเป็นควีนถือดาบที่ ควีนถือดาบที่เขาเรียกว่าอะไร มองโลกในแง่ร้ายละไม่ยินดียินร้ายกับความสัมพันธ์นี้แล้วมันกลายเป็นเหนื่อยแล้วก็เบื่อคุณก็ตั้งดาบใส่แล้วก็หันข้างให้แล้วว่า จะไม่อยากสนใจละนะคะเป็นอารมณ์แบบอยากเอาชนะด้วยในบางอารมณ์นะคะแล้วก็ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จริงๆอ่ะเพราะว่าคุณผ่านกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเยอะๆมากมายทำลับหลังก็แล้วทำเรื่องเดิมๆก็แล้วทำให้เสียอกเสียใจก็แล้วหลายๆครั้งเหมือนบอกว่าจะแก้จะปรับเปลี่ยนแต่ก็ไม่เคยทำนะคะฉะนั้นมันกลายเป็น10 ดาบที่รู้สึกเบื่อมากๆวันนี้คุณเลยแบบว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณมองว่ามันเป็นกรรมแล้วกันที่เจอเนี่ยมันเป็นกรรมแล้วก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ปล่อยมันเป็นไปตามที่มันจะเกิดขึ้นแล้วกันนะคะ อ่ะทีนี้นะคะมาดูกันเนาะสถานการณ์ในช่วงเดือนมิถุนาคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะคุณจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยค่ะขอดูพลังงานของคุณนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวราศีตุล1ถ้วยค่ะ Temperance บางคนอาจมีคนใหม่ๆเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะหรือการได้เริ่มอะไรใหม่ๆเนาะ Temperance ชาวราศีธนูได้2เหรียญ9ถ้วย แล้วก็ The Hermit มีชาวราศีกันมาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ ขอดูเขาหน่อยค่ะ เขาเป็นอัศวินดาบเดือนนี้เขาจะอารมณ์ร้อนเขาจะเอาแต่ใจเขาจะพูดแรง หาเรื่องทะเลาะเนี่ยฮะคุณอยากเริ่มความสัมพันธ์กับเขาใหม่หรือเปล่าแต่ว่าเขาแบบทำอารมณ์แบบนี้นะคะแล้วก็3เหรียญค่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะอ่ะ9ไม้เท้าค่ะ5ไม้เท้าโอ้พลังงานเนาะ แล้วก็1ดาบค่ะเนี่ย ขอขยาย1ถ้วยที่เป็นของคุณนี่ค่ะ1ถ้วยความรักเดิมๆแต่คือเริ่มใหม่กับความรักเดิมเพราะว่าเป็น3ดาบเนาะคุณจะมีโอกาสเหมือนกับการ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนรู้สึกว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นหรือคุณพยายามจะ ทำตัวให้ความรักมันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเริ่มอ่ะ เพราะพลอยบอกแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมาหายหายเหมือนคุณจะแบบรู้สึกได้ว่าเดือนนี้คุณอยากจะทำอะไรให้มันดีๆแล้วนะ แต่มันเป็นความรักเก่าไงกับคนเก่าๆสิ่งเดิมๆอะไรเงี้ยคุณเหมือนอยากจะปรับ Temperance มาในความคิดก็คือจะพยายาม balance ลองดูอีกทีซิจิตใต้สำนึกยังเป็นสองเหรียญเลยเหมือนกับลองวนดูอีกทีซิลองทำดูอีกทีซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะทีนี้ พลอยมองว่าเหมือนคุณจะอยากเริ่มคุณอยากจะทำให้ทุกอย่างมันลองพูดกันใหม่ลองคุยกันใหม่นะลองคุยกันใหม่ นะทั้งที่ก่อนหน้านี้ อดีตเนี้ยคุณเหมือนกับ เก้าถ้วยอะที่บอกว่า ฉันก็อยู่ได้แล้วนะฉันแบบ เห็นเขาใช้ชีวิตของการใช้ชีวิตของเขาหรือการทำตัวอิสระของเขาเนี่ยมันก็ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าอยู่ได้นะอยู่ได้ หรือการพูดกันหลายๆครั้งเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรคุณก็เหมือนเริ่มจะอยู่ได้แต่วันนี้ก็รู้สึกว่า พอมันห่างกันหรือว่าหายกันไปพักหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าให้อภัยแล้วก็มันมีความคิดถึงอยู่ในนั้นนะคะหนึ่งถ้วยเนาะก็อยากจะแบบลองเริ่มโอกาสใหม่ๆแต่ว่าไพ่ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ค่อยอยากจะทำนะอยากจะทำ The Hermit อะมันเหมือนกับ คนที่อยู่กับตัวเองการที่อยู่กับตัวเองแล้วอยากจะเริ่มไพ่มันเลยดูย้อนแย้งกันนะคะดูย้อนแย้งกันเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆพลอยมองว่าบางคนมีคนมาขาย ขายขนมจีบนะคะหรือคุณกำลังจะไปกลับไปแบบเข้าไปในความสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าพลอยมองว่าคุณก็มีจุดลึกๆหรือสิ่งที่คุณเป็นก็คือไม่ขยับเยอะค่ะนะถึงแม้ว่าพยายามจะให้มันกลับมาแต่ไม่อยากขยับเยอะเพราะว่าคุณรู้ว่าถ้าคุณขยับเยอะหรือคุณทำอะไรลงไปเยอะๆเนี่ยมันจะเข้าสไตล์เดิมๆค่ะเนี่ยถ้าเขาไม่มาเขาหายไปเราคิดถึงเขาเรากลับไปเองบางครั้งเรากลับไปเองนะคะบางครั้งเขามาง้อแต่มันก็ง้อไม่ได้แบบแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นมันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยมันเกิดขึ้นต่อจาก The Hermit มันแปลว่าคุณจะทำแต่ว่าขอคิดนะขอคิดหรือขอขยับช้าๆไต่ตรองให้มันดีๆการอยู่คนเดียวของคุณในช่วงนี้ก็คือมันมีความคิดถึงอยู่มันมีความแบบ อยากกลับไป เริ่มอะไรใหม่ๆหรือมองบางคนอยากเริ่มสิ่งใหม่เลยอยากหาสิ่งใหม่เลยค่ะเนาะชาวราศีตุลทีนี้เขาล่ะ เขาเป็นอัศวิน ถือดาบเดือนนี้บอกเลยว่าเขาอารมณ์ร้อนมากเขาจะใช้คำพูดที่ทิ่มแทงเขาจะอารมณ์แบบเดือดดาลนะชวนทะเลาะเก่งหรือเขาเรียกว่าอะไร พานเก่งอ่ะบางครั้งตัวเองผิดแต่ว่าใส่อารมณ์กับเราอะนะหรือว่าใส่อารมณ์กับคนรอบข้างนะความคิดของเขานะในช่วงเดือนนี้นะจะเป็นสามเหรียญการพูดคุยตกลงและการพูดคุยเรื่องตกลงเรื่องนี้เหมือนผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือการพูดด้วยสิ่งที่ หาอะไรที่มาผูกมัดหรือทำให้ตัวเองไม่ดูผิดไม่ดู เสียเปรียบอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นไพ่เหรียญเหรียญคือเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินเขามีความคิดที่จะต้องพูดคุยนะคะหรือ พลอยมองว่าถ้าเขาพูดออกมามันเห็นชัดอะความคิดเขาก็ยังเป็นเหมือนผลประโยชน์และอารมณ์เขาหลอนน่ะเขาพูดออกมามันจะไม่มีการไตร่ตรองเนี่ยในเดือนนี้จะเป็นเหมือนคนที่แบบพูดแบบไม่คิดพูดแบบใช้อารมณ์พูดแบบเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยก็ให้ระวังเพราะว่าไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกเขาเป็นเก้าไม้เก้าไม้เขาเป็นแบบไหนจิตใต้สำนึกเขาเป็นแบบไหนเขาก็เป็นแบบนั้นค่ะเขาไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนเขาไม่ได้คิดที่จะแบบ ขยับทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะเนาะมันดูแบบอารมณ์แบบ ทุกอย่างเป็นไปยังไงก็ปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้นเพราะว่าอะไรพลอยมองว่าเพราะห้าดาบห้าไม้เท้าเกิดขึ้นในอดีตของเขานะคะมันคือ ความขัดแย้งที่ซ้ำซากปัญหาเดิมๆปัญหาขัดกันไปไม่เคยลงตัวบางคนขัดด้วยเรื่องมือที่สามด้วยบางคนขัดด้วยปัญหาหรือความเซ็งความใช้อารมณ์ของตัวเองปัญหาครอบครัวก็มาเกี่ยวข้องด้วยนะฉะนั้นไพ่เดือนนี้ เหมือนคุณคิดถึงเขานะคุณอยากจะขยับเข้าไปหรือให้โอกาสแต่ว่ามันก็มีความนิ่ง The Hermit คือฤาษีที่แบบพลอยมองว่าคุณเป็นแบบสองอารมณ์อะ อยากกลับก็อยากแต่อยากกลัวว่ากลับไปแล้วเขาจะเป็นแบบสไตล์เดิมๆแต่พลอยมองว่าเขาเป็นหนึ่งดาบหนึ่งดาบเขาจะมีความพยายามแล้วก็อดทนที่จะนิ่งได้นะเพราะเขารู้ว่าทุกอย่างที่มันเคยผ่านมามันต้องเป็นแบบนี้ฉะนั้นมันเป็นเหมือนสงครามที่ มันเป็นสงครามที่ดูซิว่าใครขยับก่อนคนนั้นแพ้อะไรเงี้ยคือไม่ได้บอกว่าพวกคุณแข่งกันนะแต่ด้วยความมีอีโก้ความเป็นเขาเรียกว่าอะไรความเป็นตัวเองความไม่อ่อนไม่ยอมอะค่ะคือเหมือนคุณก็เจอมาเยอะอย่างที่พลอยบอกว่าก่อนหน้านี้คุณเจอมาเป็น10ดาบแล้วจนกลายมาเป็นควีนดาบสะสมบารมีนะสะสมบารมีความเครียดนะเรื่องดาบเข้ามาเต็มกลายเป็นว่าเป็นราชินีถือดาบฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าคุณเองก็ไม่อ่อนไม่ยอมรักก็รักแหละแต่ว่ารักด้วยการถูกทำร้ายคุณก็ไม่ได้อยากได้ฉะนั้นพลอยมองว่าไพ่ของเขาอ่ะเหมือนเขาก็แบบ เหมือนจะตึงๆอะนะเพราะว่าถ้าเขากลับก้าวเข้าไปหาคุณอ่ะมันกลายเป็นว่าเขาต้องไปอ่อนไปยอมหรือว่าต้องลดอีโก้ของตัวเองลงนะคะมันก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะยอมนะคะแต่ว่าถ้าถามว่ารู้สึกไหมว่า กลัวสถานการณ์ของความสัมพันธ์มันจะหนักไปกว่านี้เขาก็กลัวค่ะเนาะอ่ะมาดูกันนะว่าณเวลานี้ณขณะนี้ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูคลิปนี้ตอนไหนเนี่ยก็คุณรู้สึกยังไงกับเขาเนี่ยขอไพ่เนี่ยว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเพิ่ม10ถ้วยยังรักยังเป็นครอบครัวยังเป็นความรู้สึกว่า มันฝังรากลงไปแล้วที่ฉันรู้สึกกับคุณอัศวินเหรียญนะคะความสัมพันธ์นี้ฉันสะสมมันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วฉันรู้สึกดีไปแล้วจะให้ดึงกลับมาทั้งหมดเลยไม่ได้คุณยังแบบหวังว่าจะเป็นครอบครัวนะอยากให้ บุญที่สร้างด้วยกันมาความรู้สึกที่มีหรือว่าโชคชะตาอยากให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่านี้นะคะขอโอกาสหรือว่าการสานสัมพันธ์ที่ หนึ่งไม้แปลว่าเริ่มต้นใหม่อยากปลูกต้นไม้ต้นเดิมที่เป็นกิ่งใหม่ตัดตอนออกมาแล้วมาปลูกแล้วมันอยากให้เป็น DNA อันใหม่อะแต่บอกว่า DNA มันคุณตัดกิ่งเดิมคุณก็ไปปลูกมันก็เป็นต้นเดิมแต่มันอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณอยากได้การที่เป็นสานสัมพันธ์ ที่ดีอะค่ะคุณยังรักเขาอยู่ยังอยากมีความสัมพันธ์ที่มันไปต่อกันได้อะค่ะ เนาะมาดูเขาบ้างไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปนี้เมื่อไหร่นะคะให้นึกถึงหน้าคนคนนั้นว่าตอนนี้เวลานี้ขณะนี้เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณนะคะ สลับกันได้นะคะอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะ คิงถือเหรียญ คิงถือไม้8ไม้ จะบอกว่าไม่ว่าเขาจะวางนิ่งขนาดไหนไม่ว่าเขาจะมีอีโก้มากน้อยเพียงใดไม่ว่าเขาจะมีงานที่ยุ่งแค่ไหนหรือ เขาเรียกว่าอะไร ทำอะไรที่แบบห่างเมินไปแต่ให้รู้ว่าในใจนะยังอยากจะพูดกับคุณยังอยากจะพูดนะแต่พูดด้วยความมีอีโก้นั่นแหละยังจะแบบด้วยความที่แบบ เป็นคนแบบนี้ คือรู้สึกอะแต่ไม่แสดงออกรู้สึกว่ากำลังสูญเสียคุณไปทีละนิดคุณกำลังเปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าเขาก็ยังมีความมั่นใจว่า เขาจะดึงคุณกลับมาได้แต่วันนี้ที่ไม่พูดเพราะว่ารอให้คุณติดต่อมาเองรอให้คุณเป็นเองในแบบที่คุณเคยทำเช่นถ้าคุณเคยงอเขาคุณโกรธเองคุณงอนเองแล้วคุณหายไปเองเขาก็อยากให้คุณกลับมาเป็นแบบนั้นนะคะเนาะแปดไม้ติดต่อมาเองหรือเขาอยากติดต่อแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำนะคะฉะนั้น ไม่ว่าพวกคุณจะห่างกันแค่ไหนเพราะว่าคุณก็ยังรู้สึกถึงกันนะชาวราศีตุลและคู่กรณีนะคะก็อาจจะเป็นชาวสองที่มาส่องด้วยก็ได้นะ ก็เนาะเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมมาดูค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำ เดือนนี้นะคะเดือนมิถุนา2566นะคะเดือนมิถุนายนนะ2566ความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ3ดาบคาราคาซังอึดอัดขยับไม่ได้7ดาบสิ่งเก่าๆเดิมๆที่เคยเป็นอยู่การกระทำลับหลังการที่ปัญหาเก่ามันส่งผลกับคุณมากๆในเดือนนี้แล้วก็จะมีอารมณ์แบบพลอยมองว่าถ้าคุณเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะ คุณจะแบบเหลืออดกับเขาอะเหมือนกับเขาจะพยายามเอาแต่ใจตัวเองนะอัศวินดาบมาเป็นดาบมาเป็นเด็กถือดาบด้วยมันคือเป็นลักษณะของคุณจะอึดอัดมากๆกับการพูดการกระทำที่ทำเหมือนเด็กทำตัวเหมือนเด็กทำเอาแต่ใจนะทำเอาแต่ใจแล้วปัญหาของพวกคุณอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันจะไม่ถูกคลี่คลายมันจะไม่ถูกแก้ไขอะไรเลยคุณจะเลือกที่จะวางนิ่งนะคะก็รู้สึกค่ะคิดถึงค่ะแต่คุณจะไม่ทำอะไรเพราะคุณรู้สึกว่ายิ่งเข้าไปเขายิ่งแบบเอาง่ายๆคืองี่เง่าอ่ะหรือว่าเอาแต่ใจอะไรเงี้ยเอาแต่อารมณ์เอาแต่ความเป็นตัวเองแล้วเขาก็เดือนนี้เขาระวังสุขภาพหรือว่าพอดาบขึ้นมาแบบ4ใบนะคะ4ใบฉะนั้นเขาเครียดนะเขามีปัญหานะคะหรือว่าระวังสุขภาพแล้วเขาก็แบบเหมือนคุณยิ่งนิ่งเขายิ่งเครียดค่ะอารมณ์แบบนั้นเลยเนาะแต่ในความสัมพันธ์นี้ พวกคุณยังไม่ได้ขาดกันเลยนะไม่ว่าจะเงียบอาจจะหายกันไปเดือนครึ่งเดือนหรือไม่พูดเลยอะหรือพูดแต่มันก็เย็นชามันอะไรเงี้ยฉะนั้นเดือนนี้ให้ระวังอารมณ์เขามากๆเขาจะแบบ มองไปมองมานานวันเข้าฉันคบกับเด็กเหรอคนที่เอาแต่ใจขนาดนี้ฉันแบบถึงเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะเหมือนทำอะไรตามใจตัวเองนะทำตามใจตัวเองแต่ก็มีจิตใต้สำนึกหรือความเป็นตัวเองคือเก็บความเครียดแล้วก็แสดงออกว่าฉันเก่งนะฉันแน่ฉันแบบไม่แคร์อะไรเงี้ยค่ะนี่คือความสัมพันธ์ของพวกคุณแล้วคุณแบบคุณอึดอัดก็จริงแต่คุณเลือกที่จะนั่งแล้วก็หลับตาได้ หลับตาโดยที่แบบไม่สนไม่แคร์เพราะไพ่ของคุณก็แนวโน้มเป็น The Hermit ก็คือถึงแม้ว่าจะรู้สึกเยอะๆอยากจะเริ่มจริงๆอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์จริงๆแต่คุณก็เลือกที่จะนิ่งเป็น The Hermit จำศีลค่ะแล้วก็มองใช้ความคิดเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆแล้วก็มองให้มันออกนะเดือนนี้คุณจะแบบเฉยแล้วเขาแบบ เขาทุรนทุรายอะนะเขาทุรนทุรายเนาะอ่ะนะคะชาวราศีตุลมาดูพลังงานไพ่แนะนำของพวกคุณค่ะขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีตุลนะคะ ขอไพ่พลังงานนะคะแนะนำให้กับชาวราศีตุลหน่อยว่าควรรู้ควรทราบอะไรเพิ่มเติมกับความสัมพันธ์นี้อีกไหมคะไพ่อยากบอกอะไรเพิ่ม2ถ้วยค่ะจริงๆพวกคุณยังรักกันอยู่นะมันเป็นความรักค่ะแต่มันเป็นความรักที่ไม่เท่ากันคนรับก็รับฝ่ายเดียวคนให้ก็ให้อยู่นั่นแหละนะคะจนความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะ มันถึงจุดอะที่พอบอกว่า ให้จนหมดตัวแล้วแต่มันไม่ได้รับอะมันกลายเป็นว่าคุณกลายเป็นควีนดาบคิงดาบอะนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเริ่มแอนตี้และต่อต้านความสัมพันธ์แต่ให้รู้ไว้นะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณมันยังคงต้องไปกันต่อเชื่อมโยงกันต่อเพราะโลกในมือกับไม้ที่ถือเนี่ยมันคือยังต้องไปกันต่อยังต้องสานสัมพันธ์หรือต้องสื่อสารกันต่อบางคนมีงานร่วมกันบางคนมีหลายๆอย่างร่วมกันอย่างที่บอกค่ะนะและความสัมพันธ์นี้ให้รู้ไว้เลยว่า ความสัมพันธ์นี้คุณถึงแม้ว่าคุณจะได้ บางคนเป็นครอบครัวบางคนไม่ใช่แต่บางคนก็เหมือนกับว่า เขาเหมือนแสดงออกว่าเราใช่แต่ว่าจริงๆสิ่งที่เขาทำกับคุณมันยังมีความลับอีกเยอะมันยังมีบางอย่างที่ซ่อนเร้นให้คุณต้องพยายามค้นหาอีกเยอะฉะนั้น ถูกต้องแล้วที่คุณมาในแนวของ The Hermit ที่ปลงบ้าง คิดพิจารณาบ้างนะคะนั่นแหละก็อย่าไปวิ่งจนแบบตัวเองเหนื่อยลองกลับมาเป็นฤาษีนั่งอยู่นิ่งๆแล้วทุกอย่างมันจะเห็นออกมาจากดวงไฟที่ฤาษีจะมีตะเกียงค่ะแล้วคุณก็จะเห็นเรื่อยๆว่าชีวิตคุณต้องดำเนินแบบไหนความสัมพันธ์มันจะถูก ไปในทิศทางไหนคุณก็จะเห็นเองนะแนะนำด้วยว่านั่งสมาธิก็ดีนะคะชาวราศีตุลเนาะ มาดูกันค่ะ มาดูกันเซียมซีจริงเสี่ยงทายหน่อยค่ะว่า เซียมซีจริงอยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีตุลคะ1ใบค่ะเซียมซีจริงค่ะ ใบนี้ละกันเนาะใบที่76เดินภูเขาที่มีหมอกหนาจะเดินตาม ผู้นำทางเมื่อกี้พลอยบอกว่าคุณมีตะเกียงใช่ไหมฤาษีมีตะเกียงฉะนั้นการทำอะไรของคุณ พิจารณาวิเคราะห์การอยู่เฉยๆไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่รู้อะไรเลยการอยู่เฉยๆตะเกียงก็เป็นโซเชียลได้ส่องหรือดูพฤติกรรมหรือการใช้ความคิดของคุณว่าสิ่งที่เขาแสดงออกการกระทำที่เขากระทำกับคุณใช้เวลาใช้ความคิดใช้สติกับมันนะคือการมีผู้นำอย่างที่พลอยบอกว่าเดินบนภูเขานะฮะ หมอกก็หนานะภูเขาก็สูงนะควรเดินตามผู้นำฉะนั้นสิ่งที่คุณควรมีก็คือสติค่ะสตินะฮะแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมองทีละจุดนะแล้วทุกอย่างคุณก็จะเห็นเองว่าทุกอย่างมันจะเป็นยังไงถ้าคุณเป็นคู่กรรมกันมันก็ตัดกันไม่ขาดค่ะคู่กรรมบางคนหมดกรรมกันก็หลุดกันไปได้แต่บางคนไม่หมดกรรมอะชาตินี้ก็ใช้กันไม่หมดฉะนั้นคุณก็จะต้องอยู่กันไปแต่อยู่ยังไงที่คุณจะไม่ทุกข์จนเกินไปอยู่ยังไงคุณจะไม่ต้องแบบทะเลาะวุ่นวายปวดหัวนะคะฉะนั้นเขาบอกว่าการ ผู้นำทางของคุณคือสติค่ะนะคะโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวราศีตุลสวัสดีค่ะ